สวัสดีครับมาพบกับชลีบ้านทุ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาดูทีมงาน ลงปลานะครับ ก็มีลูกชายมาลงด้วยเขาครับ นี่ครับ ก็เขา ไล่มาแล้วครับ
เอาไม่ขึ้นเลยก่อนเลย
ไล่ปลามาแล้วครับ ตอนนี้ก็กักดางเรียบร้อยนะครับ
ยังเอาไม่
ทีมงานลุงช่วงนะครับ ครับลุงช่วงได้แล้วครับ ปลาอะไรลุงช่วง
วันนี้อ่อน
ปลาเนื้ออ่อนครับ
อ่อนอ่อนมาทำ
นี่ครับ ลุงช่วงได้แล้วครับแต้มหนึ่งครับ ปลาเนื้ออ่อนครับผม นี่ครับทีมงานลุงช่วงครับนี่ครับ
เปิดหาไปเห็น
คลองก็ เป็นคลอง ติดกับซอยศูนย์นะครับ ซอยศูนย์ ต่อไปตรงนู้นก็เป็นซอยหนึ่งนะครับนิคมซอยหนึ่ง ครับ อากาศร้อนๆลงเล่นน้ำครับ ช่วงจับปลาอีกแล้วครับ
ฝั่งนู้นจะมาฝั่งนี้
อืม
เออมันมาแต่ฝั่งโน้น
นี่แต้มตึกตึกตึก
โอ้มันมันโดดมาจากฝั่งนู้นมั้
มันมาจากฝั่งนู้น
โอ้
ไปสิตึกเอาเอาใหม่ขึ้นวะ
นี่ครับ เนื้ออ่อนครับผมเนื้ออ่อนสวยๆเลยครับไหนลงช่วงดูหน่อย นี่ครับโอ้ลุงช่วง
โอ้
ได้ปลาเนื้ออ่อนสวยๆเลยครับ ไซส์สวยๆเลยครับ
นานมันก็ดู
กดมาจากฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นก็จะมาฝั่งนี้ครับ นี่ครับ โดดเต็มเลยครับ โอ้ดูดูดู โดดชนดางครับ
มึงจับอะไรบ่คอ
อุ้ยโดดชนดางครับ
เราจากทั้งคนดี
โอ้ ดูนะครับดูครับดูดูดู หมึกตัวใหญ่ครับ น่าจะเป็นปลากระสูดนะครับ
ตัวไม่ใหญ่หรอกตัวเล็ก
น่าจะเป็นปลากระสูดครับโดด นี่ครับ ลุงโลกำลัง เอาไม้ขึ้นครับ โอ้โดนแล้วนู่น
ความไปต้น
นี่ลูกชายครับ มาเล่นน้ำกับเขาด้วยครับ แล้วลุงเหลียวครับลุงเหลียวครับนี่ครับ ลุงเหลียวลงแล้วครับ <laughs> ลุงเหลียวลงแล้วครับ โอ้ยปลาอะไรลุงเหลียว
ปรากฏปรากฏ
โอ้ยปลากดครับนี่ครับ ไหนดูหน่อยปลากด นี่ครับปลากดลุงเหลียวได้ปลากดแล้วครับ
ผมโดนเติ้ง บทว่า
ปรากฏว่าเป็นปลากดครับ <laughs> หวาน หวานตะกี้ครับ นี่ครับ ปลากระสูด ปลากระสูด ปลาขยงปลา เนื้ออ่อนครับ
วันนี้อ่อนมาฟ้อนมาลำ
<laughs> นี่ครับ สวยๆเลย นี่ครับนี่ปลากระสูดนะครับ นี่ปลาขยง มีปลาเนื้ออ่อนด้วยครับ ดูไหม ไหนโชว์ใหม่ดิ นี่ครับโอ้โห ตัวใหญ่เลยครับ น่าจะกิโลกว่านะครับ ปลาช่อนนะครับ
เดี๋ยวเอากันหมูแล้ว
ลุงเหลียวก่อนเลยครับ
อืม โอ้เฮ็ดแดงยังเฮ็ดแดงอยู่น่ะ ยังทันแล้วอยู่ อืมทันแล้วสั่นจึ๊ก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 อยู่นี่
<laughs> นี่ครับ ปลาขาวก็เยอะนะครับปลาขาว โดดไปโดดมาอยู่ครับ โอ้ยลูกชายหวานแหแตกวันนี้ แช่ไว้ก่อนครับ
นี่ไง
ไหนปลาขาว
แล้วก็ไม้อ่อน
อืม
คือก็หนาเลย ก็หนายังมาคักเลย
ครับ ทีมงานลุงช่วงครับ มีตอนนี้ หกคนครับลง
ท่านหวานครับ ไม่ได้เฮ็ดดีเลยกิน
นี่ครับปลาเนื้ออ่อนเอาตรงนั้นแหละ นะครับลูกชายได้ปลาเนื้ออ่อนครับสายสวยเลยครับ
โอ้ใช้สวยทั้งนั้นแหละ
สายสวย
อ่อน
มีแต่สวยๆเลยลุงช่วงเอาขึ้นมาตะกี้สองสามตัว ตรงด่าง มีตัวสวยเลย นี่ครับ ปรากฏด้วยครับ
มันเดี๋ยวลงช่วงนะเนาะ
โอ้ช่วงอะไรก็หมานหมดอ่ะนะครับ ปรากฏ สวยๆเลยอืม ช่วงได้ตัวใหญ่แล้วครับนี่ครับ
โคตร
แล้วปลาช่อนครับปลาช่อน
ไอ้เขาขึ้นมาแล้วมา
ฮะ
ทุกอย่างบ้านได้เขาขึ้นมาเลย
<laughs>
พวกโคตรมันไม่ได้วานอยู่นั่น ที่ดังก็มาแล้วอยู่นั่น
อะไรอยู่
อืม นี่ครับ
นั่น
ช่วง
แขกวาดซื้อไว้
นี่ตัวใหญ่
ท่านได้วานได้เทื่ออยู่นี่
ดูช่วง หวานแหเอ็นครับ
ออกหรือ
โอ้
ออกดี
อืม
คือแข้งหนึ่ง
ได้ปลาขาวครับ ปลาเนื้ออ่อนด้วยครับ หนึ่งโลได้เยอะครับตัวนี้ โอ้ เต็มเลยครับ ทั้งไม้ทั้งปลาครับ <laughs> เต็มเลย นี่ครับ
หาที่รถก่อน หาที่ดึงไม้กันตะแล้วเป็น
ครับ โอ้ได้เยอะครับ นี่ครับ ปลาขาว หาเดี๋ยวผมจับให้
ปลาอะไรกันเนี่ย
ปลาขาวครับ นี่ครับ ปลาขาวสวยๆครับ
ที่ดึงไม้ดึงไม่เห็นไม้ตะกี้นี่
นี่ครับ แหทีครับ แหที ติดปลาขาวเยอะครับ เซียนไหมครับ แหสองปาก
อืม
แหเอ็นกับแห
สิบปีแล้วไม่เคยวาน
เนาะ
อ่ามันจะลองเรือ
สิบ สิบปี
อยากเซียนเหมือนเดิมไหม ไม่เคยจับแห
โอ้
อืมจับ
ลองดู
วางเลย วานแตกไหมเนี่ย
แต่ก็นี่
ดู สิบสองศอกแล้วนี่
วานไปมันจะถึงเลย
เดี๋ยวมันจะตกไปทางทุ่งนะ
ยามยังตกคนอยู่หลายอยู่
น้ำไม่ลึกหรอก แค่ค่อนๆ
เฮ้ยดับไฟนี่
หนาวหรือเปล่า หนาวโอ้ยไม่ต้องดังไฟดอก
คือเราตุ้ยเราดับไฟ
ว้าว
เออ
ผู้ใดตัวใหญ่นั่งไฟแน่
<laughs> มาแล้วครับ
มันยังไม่ทันบาย
เซียนหาปลาครับ
บาดเจ็บ
โดดใส่ดางเมื่อกี้ตุ้มเลย
ใหญ่ไหม
ใหญ่อยู่
อะไร ไล่จังเงาะออกมาไหม
ฮะ
ไล่เงาะไหม
ไม่รู้เขาไล่จากฝั่งไหนเปล่า
ไล่จากนู่นไล่นู่นสับขาดเลย
อืมไล่ <laughs> ไล่ทั้งสองข้างเลย
คือว่าฉัน ได้บ่นี่
เออตุ้ม
นั่น
เออว่าแล้วไล่ยังคือปลาบ่มา
นู่นโดดอยู่ฝั่งนู่น โดดโดดฝั่งนู่นฝั่งนู่นจะเข้ามาฝั่งนี้นะ
เฮ้ยเฮ้ย
ฮึบเยื่อ <laughs> ปลาติดด่างครับ โดดมาจากฝั่งนู้นครับ โดดเข้าถุง
โดนตามมาเลย
<laughs> อันนั้น ตะกี้ยังเห็น
อ่ะตัวใหญ่นะมันค่ายถ้าพูดแล้วก็ลดแหละนะมัน
ว่า
รุดเลยบ่
โอ้หลุดแล้ว
มัน
ปลาสูตรเมื่อกี้นะ
อืมหลุดแล้ว
รุดแล้ว
ตะกี้ยังเห็นหางดงเดงดงเดงอยู่
มัน
หลุดไปฝั่งนู้นคืนนะ
มันมันอยู่ตรงยันยันน่ะ
อืม น่าจะหลุดไปแล้วแหละ ตะกี้ยังเห็นหางอยู่ไปไปแล้ววะ ครับปลาอยู่ฝั่งนู้นครับมันจะมา
โดดเมื่อกี้มันดิ่นนองแนงนองแนงอยู่
<laughs> หลุดแล้วแหละ โอ้น้ำ
โอ้หลุดแล้ว
หลุดแล้ว
แล้วแล้วมันถ้ามันถ้ามันอยู่ฝั่งนี้มันอยู่อยู่ อยู่ฝั่งโน้น ฝั่งนู้นดิ
นู้นมันอยู่ฝั่งนู้นมันโดดมาฝั่งนี้ โอ้
ตายกับข้างเลือกแล้วมึง
<laughs>
โอ้ออก ยี่ยี่วะ
ครับ โดดอยู่ตรง
อะไร
ตรงไหนลงไปตะกี้ลงด้วยกันตะกี้นี่
น้ำไม่ลึกเลย เออน้ำตื้นๆแค่
เหยียบเหยียบตีนแหก่อนเหยียบตีนแหก่อน
ก็เหยียบอยู่นี่
เออ
นั่น
โอ้ยตัวบักสูงยังกลัวน้ำ
มันไม่ลงมาตะกี้ลงกับผมอยู่ตะกี้นี่ก็ข้ามมาด้วยกันนั่นแหละ มันลืมเปล่า
<laughs> เออจะลึกอะไร มันกลับมาคืนนี่แหละ
อยู่นี่
เอออยู่ในแหนี่แหละ <laughs> เหยียบตีนแหลึกๆหน่อย
มันไม่ไปไหนหรอก
มันไม่ไปไหนอยู่ตรงนี้แหละ
อยู่ในนี่
<laughs>
อยู่ในแหนี่แหละ
โดดชนดางครับ ตัวใหญ่ครับ ชนดางเมื่อกี้ ชายหวานไม่ทันครับ
ใครว่าไม่ทันมัน
ที่ตัวใหญ่ ชนดางตัวใหญ่เลยครับ ยกเลย เอาเลย เออ
เผื่อเผื่อมันอยู่ข้างใน
เออ
ก็หยานี่ เงิน มึงไปกันพัดด้วย
เซียนเยอะครับวันนี้ มาเพิ่มนะครับ
พี่กายมันเขาไอ้เขาอีไทยงบอยู่แห่เดียว หกสิบตัว แต่มันผู้เดียว
ตึงนะ
ของมัน
กินเราเลยนะ
มีตัวใหญ่ครับ
กินเมียฉันรัก
ขึ้นมา
มันแกวนเขานะ
ตัวใหญ่เลยครับแต่ว่า
เออไอ้เวียนกับข้างสนาม
ถ่ายไม่ทันครับ น่าจะเป็นในตัวโดดตรงนู้นแหละ
ไหน
โดดขนาดนี้แหละ
เออพูดโดนอีกแล้ว
นู่น
อันนี้ไม่ใช่ปลานั่นได้นี่ อันนี้ไม่ใช่ปลานั่นได้นี่
ตัว
ครับ
เออ
ปลาช่อน อันนั้นโดดปลาช่อนนี่โดด เห็นเห็นหางเลย
นะ
ใหญ่
ไปตัวเอง
นี่
อืม ไปหา น้าเชียนนั่นแหละ
นี่ตัวจีรังนะมั้ย
นี่ครับสามปาก ไม่ใครก็ใครคนหนึ่งนะครับ ตัวใหญ่ครับขึ้นมา
เว้อ หานี่ที่รู้ดีว่ะ ไม่ตัดข่าว
โอ้ หวานได้ ติดติดนี่ติดนี่นี่ข้างหลังนี่ข้างหลัง
เนาะ
เออ
มาแล้วปลาอยู่ในนั้น
เออไม่เชื่อไรสาวอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ไหม เราได้ปลาขาวอยู่ครับ ลุงเหลียวเจอตัวใหญ่อีกแล้วครับ
โอ้ยอย่าออกเด้อเว้ย
ลุงเหลียวเจอตัวใหญ่ครับ
บอดิมันแกนน้ำน้ำมองนั่น
อืม กดไม่ลง มันเป็นดินทรายสิ
ก็เอาดีๆเอาออกดีๆเนี่ยเพิ่นว่าเอาออก พากันยาว
น่าจะออกครับ ลุงเหลียว
ไงกูต้นนั้นอีกเลย
เจอตัว ตัวใหญ่ครับน่าจะออกครับ
ไหนล่ะ ไม่ใช่
บึ๊ดเดียวเลย
ช่วงเจอแล้วครับ
โอ้กูว่า
ตัวใหญ่บ่ เจอตัวใหญ่แล้วครับ
เจ้าเงียบ มันขึ้นอยู่พุ่น ฟังพุ่น
ไปอยู่คนกับบ้านก็สร้างพุ่น
มันมันมาฮอด
เหยียบได้แล้วครับ
ทั้งอัน
มันอยู่หินนี่
โอ้จะพามันบอดอยู่หันมันบอดก่อน
เอออยู่ในหันละมุดเอา
<laughs>
อยู่ถ้าเจอวันเฮ้ ไก่ยัง
บ่มันอยู่ในหินละ โอ้ตาย
ยอด
เออ
ตัวใหญ่ครับ
หมดยาแห้งนี่ ที่แหเป็นหอบพี่ เทนเป็นหอบพี่ ได้หรือเปล่า
บอกมันเป็นไง
เออ
ไหน นาเชียน ไหนดูหน่อยนาเชียน นาเชียนดูหน่อย
เออตัวนั้นละเออ
ไหนนาเชียน
เออด้วย
โอ้ตัวใหญ่ครับ
นี่มันหลาย
อันนี้นะความ น่าตรง
เชื่อตัวเอง
ไหนนาเชียนหันมาดูตรงๆหน่อยดิ หันมาดูตรงๆหน่อย โอ้ตัวใหญ่ครับผม นี่ครับ เกือบเกือบสองกิโลนะครับ ได้ปลาประสูตรครับ โอ้กระจวงได้ปลากดครับ ปลากดนอกแหครับ
ฝีมือฝีมือ
ฝีมือครับปลากดนอกแห
อยู่ข้างนอก
โอ้ <laughs> นั่งรอจนหลับ <laughs> ปลาขึ้น
ในไหนลูกเขาหน้าหาง
ครับ พี่เขาก็ได้ตัวนึงครับ หลังมุดลงไปเอาครับ
ยืนนะคุณ
ไหนตัวใหญ่ไหม
บ่นาตุ้
นี่ ชอบครับ
ใจเลย
ใสสวยๆครับ เอาครับเชียนได้ปลาขาวนะ
ปลายังมาเล่นส้นเฮาวะ วานมาถือมาเล่นคนก็มึง
ไม่
ถึงได้แล้ว
วานมา
ได้ตัวหนึ่งครับ
อยู่ข้างบนได้อยู่
โอ้ ไซส์เกือบโลครับ หกเจ็ดขีด
เออต้นนั่นล่ะขึ้น
แปดขีด
มันก็บ่ได้น้อยมันก็บ่น้อยดอก
หายังเอา เอาหนึ่งหนึ่งสอง สามเอา โอ้ โอ้ไอแตกดีวะ เออ
แปลกวันนี้เป็นยังไง
ใหญ่
ไม่คือสักดอกเลยวันนี้
ของไอบานดีวะ เออแช่ไว้ก่อน
ไม่คือสักดอกเลยวันนี้
ได้ปลาขาวครับ เขาได้ปลาช่อนลูกชายได้ปลาขาวครับ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เออ
คันบ่แม่นโตมันบ่หมดดอก
เออ
โอ้
เลย
ตึงได้ตัวใหญ่แล้วครับ นี่ครับ
เออมาใช้โดด หมดเวลาแล้วเอากลับ
โอ้
เอาบ่ได้ อันนี้ดอก
ช่อนใหญ่ครับ
หมดเวลาเอากลับ
ดูหนาวคุณ
อ่ะใครกินตึง นี่
<laughs> กำหัวมิดหาง <laughs> ช่วงก็ได้ครับตัวเล็กครับ
ปลามันอยู่น่ะ
ได้ตัวหนึ่งครับ เลี้ยวได้ เลี้ยวได้ตัวหนึ่งครับ
เดี๋ยวจะเอาเอากันมา
นี่ครับก็เริ่มจะ กลับกันแล้วนะครับ เซียนแหก็จะกลับบ้านกันหมดแล้วครับ นี่ครับก็ทยอยกลับแล้วครับ ก็ วันนี้ผมก็ไม่ได้ลงกับเขานะครับ ก็มาถ่าย ให้ เพื่อนๆและ เอฟ ซี ดูนะครับ ลูกชายก็กลับแล้วนะครับ ก็ได้ไม่เยอะนะครับ นี่ครับก็ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ